การทอดกฐินของชาวพุทธศาสนิกชนไทย ถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีไทยที่ชาวพุทธศาสนิกชนปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างช้านาน กฐินเป็นชื่อเรียกของผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนสามารถรับมานุ่งห่มได้ และการถวายผ้ากฐินนั้นจัดเป็นสังฆทาน ซึ่งก็คือการถวายแก่คณะสงฆ์โดยไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง และจัดเป็นกาลทาน ซึ่งก็คือการกำหนดเขตเวลาถวายแน่นอน โดยคณะสงฆ์วัดหนึ่งสามารถรับได้เพียงครั้งเดียวในรอบปี และระยะเวลานั้นมีเพียง 1 เดือน คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ด้วยความสำคัญและข้อจำกัดดังกล่าวนี้ ทำให้ประเพณีทอดกฐินจัดเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่พุทธศาสนิกชนไทยยังคงให้ความสำคัญและถือปฏิบัติเรื่อยมา เมื่อวันที่ 25 และ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ทางมูลนิธิ OKlife ได้เข้าร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสว่างวารีรัตนาราม จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งพิธีทอดกฐินในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณธนอาจ ตรีธิติธัญ ประธานที่ปรึกษามูลนิธิ OKlife และคุณวิณพารัตนากิจ ประธานมูลนิธิ OKlife มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และพระราชกิตติรังสี เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ณ ตรีธิติพันธ์นะครับ แล้วก็ ข้างๆผมก็ภรรยานะครับ คุณวิณพารัตนากิจนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกสักครั้งนะครับ เพราะว่าได้มาที่อำเภอน้ำเกลี้ยงนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ผมคิดว่า ผมในอดีตนี่อาจจะมีผูกพันกับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้ว ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานบุญใหญ่วันนี้แล้วก็เป็นงานวันเกิดของหลวงปู่วันลบนะครับซึ่งผมเองก็ได้นับถือท่านตลอดมานะครับแล้วก็มีอะไรที่ท่านบอกมาผมพร้อมที่จะช่วยได้นะครับผมก็ยินดีนะครับก็ขอขอบคุณญาติพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ
นอกจากพิธีทอดกฐินนี้แล้ว ทางคุณธนอาจ ตรีธิติธัญและคุณวิณพารัตนากิจ รวมทั้งชาวคณะยังเข้าร่วมในพิธีสวดพานยักษ์ พิธีทางศาสนาที่เชื่อว่าสามารถช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และช่วยปกป้องผู้สวดได้ และเข้าร่วมในพิธียกเสาเอก เสาโท โรงเรียนอนุบาลวัลลภราชบำรุง โรงเรียนแห่งใหม่เพื่อเพิ่มการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่แหล่งชุมชนในความดูแลของวัดสว่างวารีรัตนาราม ดังเจตนารมณ์ของทางมูลนิธิ OKlife อันมีวัตถุประสงค์ที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาเพื่อช่วยเหลือส่งเสริมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้สังคมค่อยๆปรับเข้าสู่หนทางอันดีงาม และยังคงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแก่พุทธศาสนิกชนชาวไทยสืบไป มูลนิธิ OKlife สานต่อทุกความฝันสร้างสรรค์สู่สังคม